สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะพบกับเซลแปมนะคะ วันนี้ที่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel แต่ไม่ใช่สาขาระยองนะคะ วันนี้แปมจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถที่สาขานครปฐมนั่นเองนะคะ ก็คือถ้าลูกค้านะคะที่จะมาเต็นท์ที่สาขานครปฐมนะ ถนนนะมันจะเป็นเส้นไปราชบุรีนะคะ ทางไปราชบุรีเส้นเพชรเกษมเนาะติดกับโรงแรมไมด้านู่นเลยนะคะ
ดู
โอ้สังเกตได้เลยนะคะว่าติดกับโรงแรมไมด้าเลยนะ
สังเกตได้เลยเนาะ
ไปเดี๋ยวแบมจะพาทุกคนไปชมรถที่ ไม่ได้รีวิวมานานมากแล้วนะ ตั้งแต่เปิดเต็นท์เพราะว่ากว่าจะได้มาก็นานเหมือนกันนะคะ ไปคันแรก
พาไปชมกันครับว่าเต็นท์มีรถอะไรรุ่นอะไรบ้างครับมาชมกันนะคันแรกกันเลยนะครับ360นี้ติดจองไปแล้วตัวนี้ปี59นะครับจบไปแล้วตัวนี้ พาไปดู
คันแรกนะคะ มีหัวลากนะ แต่ว่า ตอนนี้มีอยู่1คัน แต่เดี๋ยวจะมีมาเพิ่มอีกเนาะวันนี้นะคะนิสสัน UD นะคะ ปี 60 นะ 370 แรงนะคะ วันนี้เป็นราคาแบบพิเศษพิเศษเลยเนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาดูรถและเห็นคลิปนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะ และ จำราคาไว้ด้วย <laughs> เพราะว่าคลิปนี้เป็นราคาพิเศษจริงๆนะคะ รถคันนี้นะนิสสัน UD Quester นะคะ ปี 60 ราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะ 1,690,000 บาท ราคาพิเศษนะคะ นี่เลย
ตัวนี้เป็นหัวเตี้ยนะครับหัวเตี้ยเลขไมล์อยู่ประมาณ 170,000ประมาณนี้นะ
เลขไม่เยอะ
นี่สภาพเดิมๆนะจะไม่ทำอะไรเลยนะ สวยมากอันนี้ แล้วก็อยู่สาขาเนาะ ระยองมีอยู่2คันนะครับ
เป็นหัวสูง
หัวสูงตัวนั้นหัวสูง นะ
ลูกค้าที่กำลังหา UD Quester นะคะ คันนี้ปีใหม่จริงเลขไมล์น้อยจริงนะ สามารถแวะมาชมรถได้นะคะ ที่สาขานครปฐมเนาะ
เดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงดีกว่าตัวนี้อยากจะบอกก่อนนะคันนี้หน้าจอเป็นภาษาไทยแล้วนะ หน้าจอพวกเมนูนะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ สวยมาก นี่ครับหน้าจอเป็นภาษาไทยครับ เห็นไหมครับ นี่ มาตรวัดข้อมูลน้ำมันหน้าจอพวกนี้นะ เนี่ยพวกเมนูที่เป็นภาษาไทยหมดเรียบร้อยนะครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ 170,000นะรถปี60นะภายในเลี่ยมนะ สวยมาก ไป พา ไปดูคันต่อไปนะตัวนี้
คันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแปมจะพาทุกคนไปดู6ล้อแล้วกันเนาะ6ล้อคอกนะ
ตัวนี้
แถวๆเนี้ยคนเขาใช้แบบว่า รถ6ล้อบรรทุกค่อนข้างเยอะนะคะ ทางเราก็เลยจัด รถ6ล้อมาจอดไว้1คันก่อนเดี๋ยวจะมีตามมาอีกเนาะก็คือคันนี้เลยนะคะ เลยคันหน้า
ฮีโน่ดูโทไอฮีโน่ โดมิเนเตอร์210ตัวนี้
ใช่
นะ
คันนี้นะความยาวนะคะอยู่ที่6เมตร50นะลูกค้าท่านใดที่กำลังหา6เมตรความยาวประมาณนี้อยู่สามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะที่เช็คแชมป์สาขานครปฐมเนาะ
150 นะ
หรือไม่นะคะโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์เซลหนิงได้นะคะเซลที่นี่ชื่อว่าเซลหนิงเนาะเบอร์063นะคะ656นะคะ0635616924เนาะเดี๋ยวให้ปอนทิ้งเบอร์เซลหนิงมาให้ด้านล่างคลิปแล้วกันเนาะ
พาไปดูกัน
ไปดูคันไหน
คันนี้ ติดเครื่องเสียงมาจากระยองเลยนะ
ถ้าใครนะคะจำคลิปได้นะคันนี้เคยรีวิวไปนะแล้วก็มีการจัดทำตกแต่งเครื่องเสียงแล้วเรียบร้อยนะคะคือใส่เครื่องเสียงหมดแล้วแล้วก็มีทรงมีซับอยู่ด้านใน
ได้ เสียง นะ มีตู้ซับ
เคยรีวิวไปแล้วนะคะถ้า
10 นิ้ว
FC ของเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel อ่ะจะจำได้นะ
สวยสวยมาก ดอกขับกลาง8 นิ้ว6ตัว
ใช่
นี่กระบะสวยๆนะกระบะมิเนียมครบนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเลยแล้วกันเนาะ
สวยมากไปดูคันต่อไปครับ
เดี๋ยวเดินทางนู้นดีกว่าค่ะ
ดูคันนู้นก่อนนะ อยู่ประมาณรถอยู่ประมาณสัก10ประมาณ15คันนะครับ บางคันก็ยังไม่ผ่านเต็นท์ใหญ่นะ มาเข้าสาขานครปฐมก่อนนะครับ
อ่ะคันนี้นะคะเป็น NPR 150 แรงนะรถปี 62 นะคะความยาวอยู่ประมาณ5 เมตรไม่ยาวมากกำลังพอดีพอดีนะคะแรงก็ไม่แรงมาก ราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะแบบลืมแจ้งคันนั้นนะคันนั้น คัน FC9J นะคะราคาอยู่ที่
210นะ
1,150,000 บาทเนาะ ราคาพิเศษนะคะเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ 1,150,000 บาท
โอ้ลดลงไปอีกแล้วเนาะ
ใช่ลดไปนะลดไปค่อนข้าง2แล้วนะไอ้50,000
50,000นะ ตอนนี้ทุกคันก็สตาร์ทเครื่องหมดเลยนะ
ใช่
สตาร์ทเครื่องหมดเลยพร้อมไม่ฟังเสียงเครื่องกันดูนะ
คันนี้นะคะ NPR 150 แรงรถปี 62 นะความยาวอยู่ประมาณ 5 เมตรนะคะเดี๋ยวมาดูภายในได้
มา
เลขไมล์กัน
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่หน้ากากใหม่นะกระจังหน้าตัวใหม่
อ่ะเชิญค่ะ
นะ ยางนี่ให้มาเป็นเรเดียนนะครับนะ 9.5 นะ โอ้ยยังได้กลิ่นรถใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย กลิ่นรถใหม่เลยมาเดากันว่า กี่หมื่นกิโล นะครับมีเลขไมล์
เดี๋ยวดับเครื่องให้
78,000 กิโลนะ สวยจริงนะ เป็น PR 150แรงนะตัวนี้ยังไม่ ได้เข้าสาขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจรถคอกนะมี2รุ่นนะครับ2รุ่น2ยี่ห้อนะครับ2ขนาดนะครับ
วันนี้เพิ่งกลับมาจากการทำบุญที่ตากนะเปิดเต็นท์ปุ๊บอะลูกค้าเข้าทันทีเลยอะ
นี่นะตัวนี้78,000 กิโลนะมาดูคันต่อไปครับน้องเล็กสุดละ
คันต่อไปนะคะเป็นรถตู้เนาะรถตู้นะคะ MNR 130 แรงนะคะ130 แรงละปี 61 ลืมแจ้งคันราคาคันนี้แล้วราคาคันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่
อ้าว
700,000 นะคะ 80,000 บาทเนาะราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะเฉพาะคลิปนี้เนาะ
โอ้ลดลงไปเยอะนะ
ใช่คันนี้นะคะต่อไปเป็น NMR 130 แรงรถปี 61 นะคะ เดี๋ยวดูภายในก่อนเดี๋ยวแต่แจ้งราคาทีหลัง
อันนี้เป็นตู้เย็นนะ อันนี้ตู้เย็น เครื่องทำความเย็นข้างบนนะดูภายในครับ ภายในอุปกรณ์ครบนะ สวยงามเหมือนรถใหม่นะครับ
เลขใหม่เลขใหม่
มาดูเลขไมล์กันครับเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะ นี่ครับ นี่หน้าจอควบคุม เครื่องทำความเย็นนะในตู้นะนี่ครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังตู้ดีกว่า ตู้เย็นนี่มีทั้ง6ล้อแล้วก็10ล้อนะ10ล้อเดี๋ยวพาดูคันต่อไปนะตัวนี้เป็น10ล้อ10ล้อคันนี้เป็น6ล้อ
อันนี้เปิดเลยเนาะเปิดได้ไหม
2 ไซส์นะตัวนี้
เปิดได้ไหม
ตามเปิดดู
ลูกค้านะคะที่กำลังหารถ6ล้อตู้อยู่อ่ะสามารถแวะเข้ามาชมรถได้เลยนะคะที่เช็คแชมป์สาขานครปฐมเนาะ อันนี้เป็นรถตู้เย็นนะ
นี่เลย นะครับโอ้ยภายในสวยมากเรียบมากครับ นี่ครับ โอ้สวยจริงครับ พื้น
คันนี้นะคะเป็นรถปี
นี่สวยเลย
61 ราคาอยู่ที่ 880,000 เท่านั้นนะคะ
880,000
880,000 เท่านั้น
นี่ พร้อมใช้เลยนะตัวนี้พร้อมใช้เลย
เอาไว้นี้ก่อน
ตู้ยังสวยอยู่เลย นะ
ไปเดี๋ยวไปชมพี่ใหญ่กัน
นี่ ใหญ่สุดละคันนี้ของรถ ตู้เย็นนะครับตัวนี้ มาดูด้านหน้ากันก่อนครับ
คันนี้เนาะเคยลงรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ราคาพิเศษนะคะ เป็นรถตู้นะวิกเตอร์ 240 แรงนะคะ ปี 60 ราคาพิเศษเลยนะคะ จากราคานะคะ2,300,000 บาท เหลือ2,200,000 เท่านั้นนะ ลดไปตั้ง 100,000 บาทแน่
โอ้โหลดกันเลย
คัน นี้พี่ใหญ่เรา
นะตัวนี้240แรงนะ
ใช่
เป็น10ล้อเพลาเสริมนะเพลาเสริมด้านหลังเป็นเพลาเสริม นะ เพลาหลังเป็นถุงลมนะครับยกล้อได้ มาดูภายในกันดีกว่านะ ตัวนี้ผมก็เคยรีวิวแล้วนะ นี่ก็มาจอดที่สาขาย่อยนะสาขานครปฐมนะ สาขาท่านใด นะ กำลังหารถ ตู้เย็นนะครับไว้บรรทุก ของที่ว่า แช่เย็นนะครับพวกนี้พวกปลาพวก
มีลิฟต์ท้ายด้วยนะ
ผลไม้พวกนี้ครับ ภายในนี่สวยนะ
ปิดไว้ก่อน
เราพาไปดู ด้านท้ายครับด้านท้ายมี ตัวนี้มีลิฟต์ท้ายด้วยนะ ลิฟต์ท้ายด้วยนะนี่ครับดูยางกัน ยางเต็มทุกเส้นนะครับเนี่ยเต็มทุกเส้นเลย
คันนี้พิเศษตรงที่ว่า ยางคู่หน้าเปลี่ยนเป็นยางใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคานี้ แต่ว่ายางแปดเส้นหลังก็เป็นยางติดดำยางเดิมติดรถนะ
นี่ลิฟต์ท้ายนะ นี่ สภาพยังสวยเลยนะ นะครับดูช่วงล่าง ด้านล่างนี้เป็น ถุงลมครับยกล้อได้ตัวนี้ก็ยกล้ออยู่นะ ยกล้ออยู่ สภาพตู้สวยมากนะ สวยกันทุกคันเลย
เดี๋ยวแปจะพาไปดูแม่ลูกนะคะ
มารอบนี้เป็น รถดำกันบ้าง
เป็นรถล้ำกันบ้างเนาะ นี่เลยคันนี้นะคะเพิ่งเก็บงานเสร็จจากระยองนะแล้วก็เอามาจอดที่สาขานครปฐมเลยนะคะคันนี้เป็นฮีโน่344แรงรถปี55นะปี55นะคะราคาพิเศษพิเศษเลยอยู่ที่1,680,000 บาทนะคะแต่ว่ามันเป็นกระบะมีเนียมนะ
ล้าน มีเนียมนะเป็นแม่ลูกเลย
มีเนียมสองรั้วนะคะสองรั้วทั้งแม่ทั้งลูกเลย
1,600,000 บาทนะ
1,680,000 บาทค่ะ
แสนเป็นหมื่นบาท นี่ครับสภาพ
ลูกค้าที่กำลังหารถนะคะ รถดั้มราคาไม่แรงมากปีกลางๆเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์เซลหนิงนะคะเบอร์ 063 561 6924 นะคะเบอร์พี่หนิงเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยหรือไม่นะคะเมมเบอร์ไว้เนาะแล้วก็ไลน์มันจะเด้งเหมือนเดิมเหมือนของแปมนั่นแหละ ก็แคปหน้าจอทักถามเซลหนิงได้เลยนะคะ
นะครับดูสภาพยางเต็มทุกเส้นเนาะ สติ๊กเกอร์เดิมๆนะรถสวยมากคันนี้ สติ๊กเกอร์เดิม นะครับ ยางเต็มนะครับติดมากับรถเลย นะครับ
อันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่ามันคือมันเก็บงานมาแล้วบางส่วน มันเหลือแค่จุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ
ใช่แล้วนะ
แต่ก็คือสภาพโดยรวมแบบ โอเคใช้งานได้แน่นอนนะคะ
กระบะสวยมากครับกระบะมิเนียม นี่ครับ กระบะสวยมาก อยู่นี่ก็มี รถพ่วงนี่2พ่วงนะ2พ่วงนี่ก็เป็นกระบะ3 มิตรนะตัวนี้ นี่ก็เพิ่งมา ยังไม่ล้างนะ3 24เหมือนกัน นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบกระบะเนียมนะคะ ก็มี344คันนี้อีกหนึ่งพ่วงนะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบกระบะมีเนียมก็มีเป็นกระบะ3มิตรกระบะเหล็กนะคะ อยู่1คันนะ เป็นรถปี57นะคะ344แรงรถ ราคารถอยู่ที่ 1,780,000 บาท ต่างกันแสนเดียวนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมได้คันนี้เพิ่งมาใหม่ๆสดๆจริงๆ
ใช่แล้วนะตัวนี้เดิมๆเลยยังไม่เก็บงานครับ
ยังไม่ได้เก็บยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรเลย
นะครับนี่ครับสภาพ กระบะแม่ลูกสวยมากครับ พื้นไม่ยุบเลยนะ ไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะตัวนี้ นะครับพื้น
อันนี้ให้ดูเลขไมล์หน่อยไหมคันนี้
สวยมาก เพราะว่าทางน้ำมันนี่เปลี่ยนมาแล้ว
เรียบร้อย
เป็นมิเนียมนะครับ
เราไปดูเลขไมล์กัน
มาดูเลขไปกันหน่อย นี่ภายในก็ ยังเดิมอยู่นะยังไม่ทำความสะอาดนะ นี่ครับเลขใหม่ เป็นเงินหรือเปล่า 260,000 กิโลนะครับ นี่ครับภายใน คนขับนี้หุ้มเบาะมาใหม่แล้วนะ มา เดิมๆสวยมากครับ ราคานี้คือยางติดรถเลยนะ
ราคาคันนี้เป็นราคาขายตามสภาพนะคันนี้ คันปี57นะคะขายตามสภาพ
ตามสภาพนะครับ ตามสภาพเราก็พวกเช็คไฟไอฟิล์มให้นะ ยางติดรถนะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ
เนี่ยพื้น สวยเลยไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ส่วนด้านหลังก็มีนะครับอีก4คัน นี่
คันนึงยังไม่ได้ถามราคา รู้แค่
วันนี้อากาศดีนะวันนี้ อากาศดีมากวันนี้ครับ รีวิว คู่กับ คู่แข่งกับแดดอะไรวันนี้ <laughs> เนี่ย38คันนี้ว่าจะรีวิว แม่ติดจองไปก่อนแล้วนะ
ว่าจะให้เอากลับไประยองไปรีวิวก่อนอ่ะแต่ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วครับตัวนี้ 5,000 โลนะครับ วิกเตอร์380นะตัวนี้โอ นี่ สวยจริงครับอันนี้สวยจริง 5,000 โลนะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรครับ 5,000 โลเนี่ย ดูยางเต็มทุกเส้นนะครับ ครับดู เอามาดู
มันเหมือน
รีวิวให้ยั่วน้ำลายนิดนึง
ไม่ได้แฝงอะไรเลยนะ
ยั่วน้ำลายหลายคนนะครับนี่ <laughs> นะครับ นี่ครับตัวท้ายกระบะมิเนียมครับปู่นี่ครับธนาศีลบ้านโป่ง นะครับสวยมาก
ราชบุรี
นะครับ ตัวนี้มาแม่เดี่ยวนะครับ
ค่ะเดี๋ยวมาต่อกันกับ คัน6ล้อเนาะ6ล้อกระบะบรรทุกนะคะปี56เนาะ FC 9J 145 แรงนะคะเลยคันนี้รถเพิ่งมานะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆ
สภาพเดิมๆนะครับ กระบะเปิดข้างนะครับเปิดข้างได้ตัวนี้ประมาณ5 เมตรนะครับตัวนี้ ปี56มี1คันนะครับ
มีหนึ่งคันสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะที่เบอร์พี่หนิงเบอร์063นะ5616924นะคะ
นี่นะครับตัวนี้ขนวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้นะตัวนี้ ต้องตัวนี้เลยนะ มาดูคันต่อไปนะครับ
มาต่อกันด้วยรถมินิบัสนะคะมินิบัสปี61นะเป็นฮีโน่เนาะฮีโน่ดูโทนะคะ 150 แรงนะ
มีบัส ว่า 10แรงตัวนี้
ประมาณ20ที่นั่งได้เนาะคันนี้
ใช่20ที่นั่งตัวนี้เรามาอยู่4คัน อยู่สาขาระยอง2คัน
2คัน
แล้วก็นครปฐม2คัน
2คัน
นะ
คันนี้นะคะรา2คันนี้ราคาอยู่ที่คันละ 1,100,000 บาทนะคะรถปี61เนาะ
เลขไมล์อยู่หลักหมื่นเองตัวนี้
ใช่เลขไมล์น้อยอยู่
นะเลขไมล์อยู่หลักหมื่นไม่ถึงครึ่งแสนนะครับตัวนี้ นะ เนี่ยมี2คัน20ที่นั่งนะครับ150แรง นะครับนี่ มี4คันนะครับ มาดูคันสุดท้ายนะครับตัวนี้
คันนี้เพิ่งมา คันนี้เพิ่งมานะคะเป็น ฮีโน่344แรงนะ
นี่344แรงตัวนี้เป็นแม่เดี่ยวนะ
ใช่
แม่เดี่ยวนานๆมาทีส่วนมากจะเป็นแม่ลูกเนาะ นี่ครับสภาพ
ราคาคันนี้นะคะโทรเข้ามาสอบถามเซลล์หนิงได้เลยนะคะเบอร์063เนาะ5616924นะคะคันนี้โทรเข้ามาสอบถามได้เลยเมมเบอร์ไว้ก็ได้นะคะแคปหน้าจอแล้วก็ส่งไลน์หาเซลล์หนิงได้เลยนะคะ
นี่ แม่เดี่ยวเพิ่งมารถเพิ่งมา
กระบะ3 มิตร
นะครับนี่กระบะสามมิตรลอนตรงนะครับ แม่เดี่ยวมี1คันที่เหลือเป็นแม่ลูกนะครับ นี่ครับสภาพ
ใช่
สวยนะ ยางยังสวยครับยางสวยอยู่ วิ่งได้อีกนานนะครับยาง นี่ครับ มุยท้ายสวยนะเนี่ย แม่ท้ายสวยนะ ไม่วิ่งดินนะตัวนี้ มีระบบลากลูกนะครับตัวนี้ นี่ครับคันสุดท้าย ตัวนี้เรายังไม่รู้ปีใช่ไหม
ยังรถเพิ่งมา
รถเพิ่งมานะครับท่านไหน อยากรู้รายละเอียดอีกทีนะแล้วก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะครับ
ใช่ ถ้าลูกค้าจะเข้าแวะเข้ามาดูรถตามในคลิปนะคะ สามารถนะคะ เข้า Google Map อะพิมพ์ว่าโรงแรมไมด้าได้นะคะ ที่เต็นท์จะติดกับโรงแรมไมด้าด้านหลังเลย
นี่ครับ
อยู่ถนนเพชรเกษมนะคะ ทางไปราชบุรีนะคะ หรือไม่โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์พี่หนิงเนาะเบอร์ 063 นะคะ 5616924 นะคะ เมมเบอร์ไว้ลายเด้ง <laughs>
นะครับเดี๋ยวเบอร์ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ เดี๋ยวให้พี่ปอนทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ
เป็นไงกันบ้างครับกับรถที่นี่ครับสวยทุกคันนะครับ เกรด A นะครับบอกเลยครับเกรด A ทุกคันนะครับ บางคันนี้พร้อมวิ่งเลยนะ
ใช่
รถเล็กไมล์น้อยๆหลักหมื่นกิโล นะครับทั้งนั้นเลย
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บอกราคาแบบพิเศษพิเศษสำหรับสาขานครปฐมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์พี่หนิงเหมือนเดิมเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ